สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ พบกับรายการ ม.ก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับพวกเราคณะครูกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศภาษาจีนนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะในรอบที่แล้วนะคะ ได้ไปฝึกกันบ้างหรือเปล่าคะค่ะวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาขึ้นคำศัพท์ใหม่นะคะ เรามาทบทวนประโยคสนทนาง่ายๆกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ你好สวัสดี
你好สวัสดี
谢谢ขอบคุณ
不客气ไม่ต้องเกรงใจ
对不起ขอโทษ
没关系ไม่เป็นไร
再见ลาก่อน
再再见ลาก่อน
ค่ะยังพอจะจำกันได้อยู่ไหมคะ ทีนี้เรามาทบทวนในเรื่องของการแนะนำตัวเองนะคะ และการบอกสัญชาติกันดีกว่าค่ะ
你好，你叫什么名字สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
我叫田玉和ฉันชื่อแป้ง
很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
认识你我也很高兴ฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
你是哪国人คุณเป็นคนประเทศไหน
我是中国人ฉันเป็นคนจีน
你是哪国人คุณเป็นคนประเทศไหน
我是泰国人ฉันเป็นคนไทย
ค่ะหลังจากที่เราทบทวนนะคะ ในเรื่องของการแนะนำตัวและการบอกสัญชาติไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนในเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร
我喜欢吃包子ฉันชอบกินซาลาเปา
你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร
我喜欢吃鸡油饭ฉันชอบกินข้าวมันไก่
你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไร
我喜欢喝可乐ฉันชอบดื่มน้ำโค้ก
你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไร
我喜欢喝茶ฉันชอบดื่มชา
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าจะยังพอจำกันได้อยู่เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะหยิบยกนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับผักและผลไม้นะคะ มาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังกันค่ะ อ่า ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาเริ่มออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับคำว่าผักนะคะ ออกเสียงว่าชูช่ายชูช่าย
蔬菜ผัก
ทีนี้เรามาดูนะคะว่าผักมีอะไรบ้าง วันนี้เรายกตัวอย่างผักที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ และได้รับประทานบ่อยๆนะคะ อันแรกเลยผักกาดขาว ป๋ายช่าย ป๋ายช่าย
ป๋ายช่าย ผักกาดขาว
ต่อไปผักบุ้งนะคะ คงซินช่าย คงซินช่าย
คงชินช่าย ผักบุ้ง
ต่อไปกะหล่ำปีนะคะ เปาซินช่าย เปาซินช่าย
เปาชินช่าย กะหล่ำปี
ต่อไปแตงกวานะคะ หวางกวา หวางกวา
หวงกัว แตงกวา
ต่อไปแครอทนะคะ หูหลัวปัว หูหลัวปัว
หูหลัวปัว แครอท
ต่อไปมะเขือเทศนะคะซีหงชื่อ ซีหงชื่อ
西红柿 มะเขือเทศ
ต่อไปคำว่าผลไม้ ภาษาจีนเรียกว่า水果水果
水果 ผลไม้
ทีนี้เรามาดูนะคะ ผลไม้มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะหยิบยกที่เรากินกันบ่อยๆ และเราพบบ่อยๆนะคะ อันแรกแอปเปิ้ล 苹果苹果
苹果 แอปเปิ้ล
สับปะรดนะคะ ปัวหลัว ปัวหลัว
ปัวหลัว สับปะรด
ต่อไปส้มนะคะ 橘子橘子
橘子 ส้ม
ต่อไปลำไยนะคะ หลงเหยียน หลงเหยียน
หลงเหยียน ลำไย
ต่อไปทุเรียนนะคะ หลิวเหลียน หลิวเหลียน
หลิวเหลียน ทุเรียน
ต่อไปมะพร้าวนะคะ เย่จื่อ เย่จื่อ
เยจือ มะพร้าว
ค่ะ หลังจากที่เราฝึกออกเสียงนะคะ ในส่วนของผักและผลไม้กันไปแล้วนะคะ เรามาฝึกออกเสียงประเภทเนื้อบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะสำหรับคำว่าเนื้อนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า 肉肉
โร เนื้อ
ทีนี้เรามาดูนะคะว่ามันมีเนื้ออะไรบ้างนะคะอ่าชนิดแรกเลย เนื้อหมูออกเสียงว่า จูโร่ จูโร่
猪肉 เนื้อหมู
ต่อไปเนื้อวัวนะคะ หนิวโร่ หนิวโร่
牛肉 เนื้อวัว
ทีนี้สังเกตกันไหมคะ มีคำเหมือนกันคือคำว่าโร่ที่แปลว่าเนื้อข้างหน้านะคะ จะเป็นมีคำว่าจูใช่ไหมคะ จู ดังนั้นเดาได้ไหมคะคำว่าจูหมายถึงอะไร
หมู
ถูกต้องค่ะ จูก็คือหมูนะคะที่เป็นสัตว์เนาะอ่าดังนั้นหนิวโร่คำว่าหนิวหมายถึงอะไรคะ
วัวค่ะ
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเราเนื้อสัตว์ประเภทไหนเราก็ชื่อเอาเอาสัตว์วางไว้ข้างหน้าคำว่าโรก็จะหมายถึงเนื้อสัตว์ชนิดนั้นนะคะอ่าต่อไปค่ะ เนื้อไก่นะคะจีโร่จีโร่
鸡肉 เนื้อไก่
ดังนั้นคำว่าจีแปลว่าอะไรคะ
ไก่ค่ะ
ถูกต้องค่ะจีแปลว่าไก่นะคะ ต่อไปเนื้อสัตว์อีกอันนึงทีนี้คำนี้ออกเสียงว่าหยีหยีหยีแปลว่าปลานะคะ อันนี้ไม่ต้องใส่คำว่าโรได้นะคะหยีก็คือปลา
鱼 ปลา
โอเคค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราฝึกออกเสียงคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ เราก็ไม่พลาดที่จะมาสร้างประโยคนะคะ ฝึกการพูดสนทนาด้วยประโยคง่ายๆกันนะคะ
ประโยคแรกนะคะ你喜欢吃水果吗？你喜欢吃水果吗？
你喜欢吃水果吗？คุณชอบกินผลไม้ไหม
อ่าคำว่า你喜欢吃水果吗水果แปลว่าผลไม้นะคะ คุณชอบกินผลไม้ไหม ทีนี้เราจะตอบตอบว่าไงดีนะคะ ถ้าเราชอบตอบว่า喜欢喜欢ถ้าไม่ชอบตอบว่า不喜欢不喜欢
喜欢 ชอบ 不喜欢 ไม่ชอบ
โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างประโยคนะคะ你喜欢吃水果吗你แปลว่าอะไรคะ
คุณ
喜欢แปลว่า
ชอบ
吃คำกริยาตัวนี้แปลว่า
กิน
ต่อไป水果แปลว่า
ผลไม้
ทีนี้คำว่ามาแปลว่า
ไหม
โอเคค่ะ ดังนั้นประโยคนี้แปลตรงตัวเลยนะคะ你喜欢吃水果吗คุณชอบกินผลไม้ไหมนะคะ ต่อไป喜欢แปลว่า
ชอบ
不喜欢
ไม่ชอบ
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นการตอบแบบง่ายนะคะ ถ้าชอบเราก็ตอบว่า喜欢ไม่ชอบตอบว่า不喜欢ดังนั้นสังเกตมีคำว่าปู้ใช่ไหมคะปู้แปลว่าไม่นั่นเอง เป็นปฏิเสธของภาษาจีนนะคะ เราจะใช้คำว่าปู้นะคะ ต่อไปประโยคนี้นะคะ你喜欢吃水果吗你喜欢吃水果吗
你喜欢吃水果吗？
คุณชอบกินผลไม้ไหม
อ่าถ้าชอบเราต้องตอบว่า
喜欢
ถ้าไม่ชอบตอบว่า
不喜欢
โอเคค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ你喜欢吃蔬菜吗？你喜欢吃蔬菜吗？
你喜欢吃蔬菜吗？คุณชอบกินผักไหม
อ่าดังนั้นสังเกตนะคะ你喜欢吃蔬菜吗คำว่า蔬菜แปลว่าผัก จะแทนที่ตำแหน่งเดิมกับประโยคเมื่อตะกี้ที่เราพูดนะคะ水果เห็นไหมคะ เราสามารถเอาคำมาแทนที่กันได้นะคะ เป็นคำนามเหมือนกัน你喜欢吃蔬菜吗คุณชอบกินผักไหม ถ้าชอบเราตอบว่า
喜欢
ไม่ชอบตอบว่า
不喜欢
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะอ่ามาดูประโยคนี้เห็นไหมคะ สีแดงคำว่าโรเราเอามาแทนตำแหน่งคำเมื่อตะกี้ชูชัยนะ ทีนี้เรามาดูประโยคนี้你喜欢吃肉吗？你喜欢吃肉吗？
你喜欢吃肉吗？คุณชอบกินเนื้อไหม
อ่า你喜欢吃肉吗คุณชอบกินเนื้อไหม ถ้าชอบเราตอบว่า
喜欢
ไม่ชอบตอบว่า
不喜欢
โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูประโยคที่สองนะคะ ประโยคที่สอง你喜欢吃什么水果？你喜欢吃什么水果？
你喜欢吃什么水果？คุณชอบกินผลไม้อะไร
อ่า水果แปลว่าผลไม้ใช่ไหมคะอ่า你喜欢吃什么水果คุณชอบกินผลไม้อะไร ทีนี้ถ้าเราตอบนะคะ เราก็จะตอบว่า我喜欢吃ตามด้วยผลไม้นะคะ ชื่อผลไม้เลยนะคะอ่า
我喜欢吃 ฉันชอบกิน
ต่อไปเรามาดูรูปแบบประโยคนะคะคำว่าหนีแปลว่า
คุณ
喜欢
ชอบ
吃คำกริยาแปลว่า
กิน
什么แปลว่า
อะไร
สังเกตนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เราเรียนมาหมดแล้วนะคะอ่าต่อไป水果
ผลไม้
โอเค ทีนี้你喜欢吃什么水果ประโยคนี้จะแปลว่าอะไรคะ
คุณชอบกินผลไม้อะไรค่ะ
อ่าต่อไป ฉันชอบกิน我喜欢吃我喜欢吃
我喜欢吃 ฉันชอบกิน
อ่าเรามาดูนะคะ我แปลว่า
ฉัน
喜欢แปลว่า
ชอบ
吃คำกริยานี้แปลว่า
กิน
โอเคค่ะ ดังนั้น我喜欢吃ตามด้วยผลไม้ที่เราชอบเลยนะคะ เพราะว่าเราถาม水果นะคะ ผลไม้อ่าทีนี้เรามาดู ลองพูดประโยคนี้นะคะ你喜欢吃什么水果？
你喜欢吃什么水果？คุณชอบกินผลไม้อะไร
我喜欢吃苹果。
我喜欢吃苹果。ฉันชอบกินแอปเปิ้ล
你喜欢吃什么蔬菜？
你喜欢吃什么蔬菜？
สังเกตนะคะ เราเปลี่ยน水果เป็น蔬菜蔬菜แปลว่าผัก ดังนั้น你喜欢吃什么蔬菜แปลว่า
คุณชอบกินผักอะไร
อ่า我喜欢吃白菜
我喜欢吃白菜。ฉันชอบกินผักกาดขาว
ต่อไปนะคะ你喜欢吃什么肉？你喜欢吃什么肉？
你你喜欢吃什么肉？คุณชอบกินเนื้ออะไร
สังเกตตัวสุดท้ายเปลี่ยนเป็นคำว่าโรนะคะ ก็จะหมายถึง你喜欢吃什么肉ก็คือคุณชอบกินเนื้ออะไร我喜欢吃猪肉。
我喜欢吃猪肉。ฉันชอบกินเนื้อหมู
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประโยคนะคะ การใช้คำว่าฉีฮวนและการใช้คำกริยาคำว่าชื่อที่แปลว่า
กินค่ะ
และคำกริยานะคะ ที่แปลว่าดื่มก็คือคำว่า
เฮอค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพักฟังเพลงกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วกลับมาพบกับพวกเราในช่วงที่สองค่ะ
恭喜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 ！每条大街小巷，每个人的嘴里，见面第一句话就是恭喜恭喜，恭喜恭喜恭喜你呀！恭喜恭喜恭喜你！冬天已到尽头，真是好的消息，温暖的春风就要吹醒大地。恭喜恭喜恭喜你呀！恭喜恭喜恭喜你！恭喜恭喜恭喜你呀！恭喜恭喜恭喜你！恭喜恭喜！恭喜恭喜！恭喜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 ！恭喜恭喜！
ค่ะ กลับมาพบกับพวกเราในช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ เพลงที่ได้ฟังไปเมื่อกี้นะคะ ชื่อเพลงว่า
กงสีกงสี
กงฉี
ค่ะ กงสีกงสีนะคะ ในที่นี้นะคะ มีความหมายว่าอย่างไรคะคุณมะลิคะ
คำว่ากงสีแปลว่ายินดีนะคะ ใช้ในการพูดอวยพรนะคะ อ่า สำหรับ อ่า ยินดีใน ใน ในวาระต่างๆได้เลยค่ะ ใช้คำว่ากงสีกงสีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังเพลงนะคะ ที่มีความหมายเกี่ยวกับการอวยพรนะคะ ซึ่งจะใช้ในวันตรุษจีนไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็เลยจะหยิบยกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับวันตรุษจีนนะคะ มาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังกันค่ะ ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมวันตรุษจีนในไทยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ ทั้งวันจ่ายวันไหว้แล้วก็วันเที่ยวนะคะ ในส่วนของวันจ่ายนะคะ คุณครูมะลิขาอยากให้คุณครูมะลิอธิบายให้ฟังนิดนึงวันจ่ายเขาทำอะไรกันบ้างคะ
อ่า วันจ่ายก็ชื่อมันบอกว่าวันจ่ายนะคะ <laughs> ก็คือการไปซื้อของนะคะ ก็คือเตรียมมีทั้งเตรียมไหว้นะคะ หรือการซื้อของเพื่อเตรียมตกแต่ง อ่า จัดบ้านใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีทั้งของเสื้อเส้นไหว้นะคะ ของที่ใช้ อ่า ในการตกแต่งบ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นของต่างๆที่จะมอบให้ในการอวยพรวันปีใหม่ค่ะ
ค่ะ และในส่วนของวันไหว้นะคะ ก็จะมีการไหว้นะคะ ขอพรจากเทพเจ้าใช่ไหมคะ คุณมะลิคะ
ค่ะ
การไหว้ญาติผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็การไหว้ญาติพี่น้องต่างๆนะคะ และอีกวันหนึ่งนะคะ ที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือวันเที่ยวนั่นเองนะคะ ในส่วนของวันเที่ยวนะคะ ซึ่ง จะเป็นวันปีใหม่นะคะ ที่ ทุกคนเนี่ยค่ะจะรวมตัวกันและไปเที่ยวกันแบบครอบครัว ในการเที่ยวในครั้งนี้นะคะ ก็จะพากันไปไหว้พระขอพรนั่นเองนะคะ ตามศาลเจ้าต่างๆ หรือว่าจะไปวัดนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของวันตรุษจีนนะคะ เราก็มีคำศัพท์นะคะ มาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังกันด้วยนะคะ คุณมะลิคะ มีคำว่าอะไรบ้างคะ
อ่า อันแรกเลยนะคะ ชื่อเทศกาลวันตรุษจีนนะคะ ก็คือชุนเจี๋ย ชุนเจี๋ย
ชุนเจี๋ย ตรุษจีน
ค่ะ อันนี้คือชื่อเทศกาลวันตรุษจีนของ ของคนจีนนะคะ เราจะเรียกว่าชุนเจี๋ย ทีนี้ช่วงเทศกาลวันตรุษจีน เรามักจะได้ยินเสียงอะไรคะ
ประทัดค่ะ
อ่า เสียงประทัดนะคะ เรียกว่าเปียนเผ่า เปียนเผ่า
เปียนเผ่า ประทัด
โอเคค่ะ ดังนั้นวันตรุษจีนสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วทุกคนต้องนึกถึงและอยากได้ ซองแดงๆ คืออะไรเอ่ย
อั่งเปาค่ะ
อ่า ทีนี้อั่งเปาเนี่ยเป็นภาษาแต้จิ๋วนะคะ ที่เรารู้จักเนาะ แต่ทีนี้ภาษาจีนกลางเรียกว่าหงเปา หงเปา
หงเปา อั่งเปา
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ สำหรับ อ่า บ้านนะคะ บ้านไหนที่มีเชื้อสายจีนเนี่ย หรือร้านค้าต่างๆ ถ้าเทศกาลวันตรุษจีนเราจะเห็นว่าตรงประตูบ้านนะคะ ตรงประตูร้านเขาจะติดเป็นคำกลอนคู่นะคะ สีแดงนะคะ ไอ้คำกลอนคู่ในวันตรุษจีนเนี่ย เขาจะเรียกว่าชุนเหลียน ชุนเหลียน
ชุนเหลียน กรคู่
อ่ะ ต่อไปค่ะ แล้วเราจะเห็นที่เขาประ อ่า ประดับประดาสวยงามนะคะ ตรงศาลเจ้าเอ่ย หรือว่าตรงถนนนะคะ ที่ ที่หน่วยงานเอามาติดไว้นะคะ หรือทางห้างสรรพสินค้า แดงๆที่ห้อยอยู่นั่นคืออะไรคะ
โคมค่ะ
ถูกต้องค่ะ เป็นสัญลักษณ์เลยนะ ถ้าวันตรุษจีนนะคะ เราก็จะเห็นว่าทุกที่ประดับประดาไปด้วยโคมไฟสีแดง ทีนี้โคมไฟเรียกว่าเติ้งหลง เติ้งหลง
เติ้งหลง โคมไฟ
โอเคค่ะ ทีนี้ อ่า หยิบยกเนาะ มีผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เมื่อกี้เราก็เรียนไปแล้ว เรามาทบทวนอีกรอบนะคะ ผลไม้นะคะ ก็คือส้มเขานิยมเอามาไหว้ แล้วก็มารับประทานกันนะคะ อ่า คำว่าส้มยังพอจำได้ไหมคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย ส้มเรียกว่า
橘子ค่ะ
โอเคค่ะ จีจื่อนะคะ ส้ม
ในส่วนของวันตรุษจีนนะคะ สิ่งที่คนจีนนะคะ หรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนนิยมก็คือนะคะ การสวมเสื้อผ้าใหม่นะคะ สวมเสื้อผ้าเน้นสีสันสดใสเนาะ แล้วก็เน้นสีอะไรคะครูแป้งคะ
สีแดงค่ะ
เน้นสีแดงนะคะ สิ่งที่คนไทยเชื้อสายจีนและคนจีนนิยมทำมากที่สุดก็คือการกลับบ้านนะคะ รวมตัวนะคะของญาตินะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาและไหว้ขอพรจากเทพเจ้ารวมถึงไหว้บรรพบุรุษนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ ทีนี้ในส่วนของการไหว้ก็จะมีอาหารนะคะ อ่า อาหารที่เป็นมงคลนะคะ คุณครูมาริขาอาหารที่เป็นมงคลสำหรับในการไหว้นะคะ แล้วก็สำหรับในกิจกรรมของวันตรุษจีนนะคะ ที่สำคัญมีอะไรบ้างคะ
อ่า อันแรกเลยนะคะ อาหารมงคลนะคะ ที่เขานิยมเอามาไหว้หรือการเอามามีในโต๊ะรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ย อันแรกเลยก็คือปลาค่ะ ปลาเราเรียนไปแล้วปลาเรียกว่าอะไรนะคะ
หยี
โอเคค่ะ ปลาหรือคำว่าหยีนะคะ ทีเนี้ยคำว่าหยีตัวเนี้ยตรงกับภาษาจีนก็คือเนียนเนียนเหยวหยีนะคะ มันเป็นคำพ้องเสียงกัน มันแปลว่ามีเงินเหลือกินเหลือใช้นะคะ อ่า ดังนั้นคนเลยนิยมมารับ อ่า นำปลามารับประทานหรือนำมาไหว้นะคะ ต่อไปนะคะ ขาดไม่ได้เลย ตรงที่เป็นการเอามาไหว้หรืออาหารเลย เราจะมีเนื้อสัตว์อยู่นะคะ ก็คือคำว่าหมูใช่ไหมคะ หมู อ่า หมูเราเรียกว่าอะไรนะคะ
猪
อ่า ถ้าเนื้อหมูล่ะคะ
猪肉。
โอเคค่ะ ดังนั้นคนจีนก็มักจะกิน อ่า จูโร่ด้วยนะคะ อ่า ทีนี้เรามาลองทบทวนประโยคนะคะ เมื่อตะกี้ที่เราเรียนไป เราลองเอาคำศัพท์ที่เราเรียนตรงนี้มา มาทบทวนอีกรอบนะคะ ถ้าคุณชอบกินปลาไหม เราจะถามว่าไงคะ
你喜欢吃鱼吗？
เก่งมากค่ะ 你喜欢吃鱼吗？คุณชอบกินปลาไหม ถ้าเราตอบว่าชอบตอบว่า
喜欢，
ถ้าไม่ชอบล่ะคะ
不喜欢。
โอเค ต่อไปค่ะ ถ้าคุณชอบกินเนื้อหมูไหม ถามว่าไงคะ
你喜欢吃猪肉吗？
โอเค你喜欢吃猪肉吗？คุณชอบกินเนื้อหมูไหม ถ้าชอบตอบว่า
喜欢，
ถ้าไม่ชอบล่ะคะ
不喜欢。
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า เมื่อกี้เราเรียนไปเนาะที่บอกว่าส้มนะคะ เขานิยมมาไหว้เนาะ อ่า ดังนั้นส้มอ่านว่าอะไรนะคะ
橘子，
อีกรอบค่ะ
橘子。
ดังนั้นถ้าอยากรู้ว่าคุณชอบกินส้มไหม เราจะถามว่าไงคะ
你喜欢吃橘子吗？
อ่า你喜欢吃橘子吗？คุณชอบกินส้มไหม ถ้าชอบตอบว่า
喜欢，
ถ้าไม่ชอบล่ะคะ
不喜欢。
อ่า นะคะ ต่อไปมีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่จะขาดไม่ได้ โดยเฉพาะคนจีนในประเทศจีนนะคะ ทางแถบทางเหนือ เขาจะต้องกินสิ่งนี้ในวันตรุษจีน ก็คือเกี๊ยวนั่นเองนะคะ เกี๊ยวเขาเรียกว่าเจียวจื้อ เจียวจื้อ
饺子，เกี๊ยว
อ่า ทีนี้ถ้าต้องการถามว่าคุณชอบกินเกี๊ยวไหม เราจะถามว่าไงคะ
你喜欢吃饺子吗？
อืม你喜欢吃饺子吗？คุณชอบกินเกี๊ยวไหม ถ้าชอบตอบว่า
喜欢，
ถ้าไม่ชอบล่ะคะ
不喜欢。
อ่า โอเคค่ะ
ค่ะ ในส่วนของอาหารมงคลนะคะ เราก็ได้รู้จักรวมถึงได้ทบทวนประโยคกันไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ วันตรุษจีนยังขาดไม่ได้ ก็คือคำอวยพรนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำอวยพรภาษาจีนในวันนี้นะคะ จะขอคุณครูมะลินะคะ ยกตัวอย่างคำอวยพรนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้นำไปใช้อวยพรผู้ใหญ่ในวันตรุษจีนหรือว่าในวันปีใหม่กันค่ะ
ค่ะ สำหรับคำอวยพรอันแรกนะคะ เรามักจะได้ยินที่เขาพูดกันบ่อยๆ แต่เป็นภาษาแต้จิ๋วนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ใช่ไหมคะ เรามักจะได้ยินคำอวยพรนี้อยู่ อันเนี้ยจะเป็นภาษาแต้จิ๋ว ทีนี้ภาษาจีนกลางจะพูดว่าไงนะคะ อ่ะ ออกเสียงตามนะ ซินจงหลูอี้ ซินเหนียนฟ้าฉาย ซินจงหลูอี้ ซินเหนียนฟ้าฉาย
心正如意新年发财คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาในปีใหม่นี้นะคะ
โอเคค่ะ ดังนั้นมันเป็นคำอวยพรที่สามารถใช้ได้นะคะซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟ้าฉายหรือซินเนียซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟ้าฉายนะคะ ขอให้สมหวังดังปรารถนานั่นเองนะคะ ต่อไปคำอวยพรสั้นๆอีกอันนึงนะคะกงสีฟ้าฉายกงสีฟ้าฉาย
恭喜发财ขอให้ร่ำรวย
ค่ะ แต่อันนี้มันมีภาษาแต้จิ๋วที่เมื่อตะกี้นะคะ ก็คืออ่าซิงยี่หัวไช่นะคะซิงยี่หัวไช่อ่าก็ตรงกับภาษาจีนกลางก็คือกงสีฟ้าฉายนั่นเองนะคะกงสีฟ้าฉายขอให้ร่ำรวยนะคะ อันนี้ควรจำนะคะ อันนี้อันนี้สั้นๆง่ายๆ แต่ความหมายดี ต่อไปค่ะ อีกอันนึงนะคะ อันนี้ออกเสียงตามนะคะต้าจีต้าลี่
大吉大利
อีกรอบนึงค่ะต้าจีต้าลี่
大吉大利
ทีนี้ต้าจีต้าลี่แปลว่าอะไรนะคะ
ค้าขายได้กำไร
อ่าอันนี้ควรจำไปใช้กับใครที่เป็นญาติหรือผู้ใหญ่ที่เปิดร้านค้านะคะ อันนี้เป็นคำอวยพรที่เหมาะสมมาก แล้วก็ผู้ฟังก็ยินดีมากที่จะได้รับฟังคำนี้นะคะ ค้าขายได้กำไรต้าจีต้าลี่ อีกรอบนึงค่ะ
大吉大利
โอเคค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะจำกันได้ไหมคะ ในส่วนของคำอวยพรง่ายๆนะคะ ค่ะ มองดูเวลาแล้วนะคะ วันนี้คงจะต้องจากลาคุณผู้ฟังกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ อย่าลืมพบกับพวกเรานะคะ รายการมก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชน ทุกวันพฤหัสบดีสลับกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาร่วมอวยพรให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังกันไปก่อนถึงวันตรุษจีนดีกว่าค่ะ
ซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟ้าฉาย
新正如意新年发财
ใจเจีย
再见。